ขณะนี้ยอดจอง Toyota Yaris เอ ที มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะเลย ห้าหมื่น คันไปเรียบร้อยแล้ว เพราะ Toyota เคยแจ้งยอดล่าสุดให้ทราบในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ว่า ยอดสะสม ATIV สาม เดือนนับตั้งแต่เปิดตัวมามีมากถึง สี่หมื่นห้าพัน กว่าคันแล้ว ถ้าในตอนนี้มียอดจองทะลุ ห้าหมื่น คัน เป็นไปได้แน่นอนครับ ความสำเร็จของ Yaris เอ ที โฉมใหม่มีหลายปัจจัยที่ไม่ได้เป็นแค่แปะตรา Toyota ก็ขายได้ เพราะ ATIV รุ่นก่อนก็ไม่ได้ขายดีมาก ตกเป้าไปเยอะเลย คือ ATIV โฉมใหม่เนี่ยมันมีปัจจัยความสำเร็จมากมาย เกิดมาจากการพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์ที่พยายามชูจุดขายให้ได้มากที่สุด เช่น มีมิติตัวถังที่มีมิติซ้ายไปขวากว้างที่สุด หรือเทียบเคียงกับ C segment เลย ทั้งตัวเลขและมิติสายตา การออกแบบภายในห้องโดยสารที่ดูหรูหราขึ้นมาก อุปกรณ์มาตรฐานที่ล้ำหน้ากว่าค่ายอื่น ถึงแม้ว่ารถคันนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ก็ตาม และที่สำคัญ เครดิตชื่อเสียงที่สั่งสมมายาวนาน ทำให้คนเชื่อใจที่จะซื้อมันได้ และด้วยยอดขายที่โดดเด่นขนาดนี้ก็ทำให้คู่แข่งเบอร์อื่นต้องรีบปรับตัว เช่น Honda City ก็จะมีเปิดตัว Minor Change ในเดือนมีนาคมนี้ และหลายคนคาดไม่ถึงก็คือ นิสสัน อัลเมร่า Turbo จะมีการปรับ Minor Change ด้วยเช่นกัน วันนี้เรามีภาพแอบถ่าย นิสสัน อัลเมร่า Turbo Minor Change วิ่งทดสอบในเมืองไทยเป็นครั้งแรก โดยเครดิตภาพนั้นได้มาจากแฟนคลับที่ชื่อว่าคุณชัยวเวศคงอุดม ที่ยกภาพมาให้ทำสกู๊ปกัน จากข้อมูลที่รับทราบเบื้องต้นก็คือการปรับโฉมนิสสัน อัลเมร่าในไทย จะได้ใช้โฉมใบหน้าเหมือนกับเวอร์ชั่นทวีปอเมริกา ที่เป็นแนวกระจังหน้าทรงสปอร์ตมากขึ้น เพียงแต่ในรูป spy shot นั้นจะไม่ปรากฏภาพดีไซน์ด้านหน้าเลย แต่ทางผู้ถ่ายนั้นเขาระบุมาว่ารถคันจริงจะมีการปิดส่วนดีไซน์ด้านหน้าเอาไว้ ไม่ให้เรามองเห็นครับ แต่ก็พอคาดเดาได้ และค่อนข้างแน่ใจว่าจะไม่มีการเปลี่ยนหรือปรับปรุงอะไรก็คือลายล้อลอยหรือว่าไฟท้าย คาดว่า นิสสัน อัลเมร่า รุ่นปรับโฉมหน้าใหม่จะเปิดตัวในไทยประมาณมีนาคมนี้ ที่งานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบสาม ส่วนใครที่ลุ้นว่า อัลเมร่า e-Power จะมาเมืองไทยหรือเปล่า ข่าวในเบื้องต้นจากประชุมดีลเลอร์นิสสันระบุว่า อัลเมร่า e-Power ยังไม่มีกำหนดการเปิดตัวในปีนี้ แต่จะมาเมื่อไหร่นั้นก็ไม่มีใครทราบ แต่พอคาดเดาได้ว่าน่าจะมาพร้อมกับ อัลเมร่า โฉมใหม่ที่จะเปิดตัวในไทยปี สองพันยี่สิบหก มากกว่า เพราะปี สองพันยี่สิบหก นั้นเป็นช่วงหมดการสนับสนุนภาษี อีโคคาร์ เฟส สอง เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ลุ้นง่ายกว่านั้นก็คือ นิสสัน อัลเมร่า รอบนี้จะกล้าจัดเต็มสเปคให้เหนือกว่ารุ่นปัจจุบันหรือเปล่า เพราะหลายคนอยากให้ อัลเมร่า จัดเต็มมากกว่านี้โดยเฉพาะวัสดุเบาะนั่งหุ้มหนังที่ติดตั้งจากโรงงาน ซึ่งถ้าใครจะไปติดตั้งเบาะนั่งหุ้มหนังจากที่อื่นเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อแอร์แบ็กด้านข้างได้ครับ ยังไงก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ